ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ทาโร่ กับไพ่ออราเคิลณเวลานี้ตอนนี้ณเวลานี้ตอนนี้มีคนกลุ่มหนึ่ง จ้องคิดร้ายคุณอยู่ เรามาดูกันว่าคนกลุ่มนี้ทำอาชีพอะไร มีคนกลุ่มหนึ่งจ้องคิดร้ายคุณอยู่เรามาดูว่าคนกลุ่มนี้ทำมาหากินอะไรทำอาชีพอะไร ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ออราเคิลค่ะ ไพ่ดีหมดเลย แปลกดี นักธุรกิจที่ร่ำรวย ครูบาอาจารย์ หมอ หมอดู ใบแรกเนี่ยจะเป็นพวกอ่า ครูบาอาจารย์ แปลกอะ คนที่คิดร้ายคุณคนที่จ้องเล่นงานคุณกลายเป็นว่าบุคคลผู้นี้ทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหา เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวย เป็นหมอเป็นนายแพทย์ หมอดูร่างทรงพระ หมอดูร่างทรงพระ นายแพทย์นักธุรกิจครูบาอาจารย์ ส่งผ่านพลังงานค่ะเราจะมาใช้ไพ่ทาโร่เปิดเผยความลับสวรรค์กันว่าเหตุใด ถึงมีคนที่เป็นคนรวย มีธุรกิจส่วนตัว ฐานะร่ำรวยมีธุรกิจส่วนตัว ก็น่าจะเป็นคนจิตใจดีอ่ะทำไมคนที่มีธุรกิจส่วนตัว น่าจะเป็นคนดีถึงเป็นคนไม่ดี เนี่ยคนรวยคนคนเนี้ยเขาก็มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติน่ะ ทำไมเขาต้องมา คิดร้ายคุณ อยู่เนาะ ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ทาโร่มังกรแดง ได้ไพ่ถ้วยอันศักดิ์สิทธิ์ ได้ไพ่จัตติ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยได้ไพ่คดีความ ตีไม่ออกเลยไม่รู้จะตียังไง เกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับตำรวจอะ เออ ก็เขารวยอ่ะ เออ ในเมื่อเขา อันนี้มันเป็นมหาเศรษฐีเลยนะ ก็รวยอยู่แล้วมายุ่งอะไรกับกูอะอะไรแบบเนี้ย นั่นสิ ก็ในเมื่อเขารวยอยู่แล้ว เขาจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับชีวิตของคนอื่น แปลกไหม เอคิดว่าบุคคลผู้เนี้ย เขาหลงรักคุณอะ อาจจะแบบเล่นคุณไสยมนต์ดำได้เลยแหละ ไพ่เตือนว่าคุณต้องระวังอะ ไม่ใช่คนที่คุณควรจะ อยู่ใกล้ ก็ไม่รู้ทำไม แต่ไพ่มันก็บอกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนดีอ่ะ อ่า เขาชอบคุณค่ะ คนคนนี้ ชอบ เขามองคุณอะเหมือนเป็นนางฟ้านางสวรรค์เลยแหละ บุคคลผู้นี้เขาก็เอาเรื่องของคุณน่ะ ไปเล่าให้เพื่อนของเขาฟังนะ เขาต้องการที่จะ ทำเสน่ห์ ทำไสยศาสตร์ใส่คุณ เขาเป็นคนที่ทะเยอทะยานน่ะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นแม่ อบอุ่น อ่อนโยน เขากำลังสืบเรื่องคุณอยู่ เขารู้นะว่าคุณน่ะมีคนที่รักที่ชอบแล้ว ไพ่เตือนว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเนี่ยบล็อกเฟซบล็อกไลน์ ไม่คุย คนคนนี้เป็นคนทำมาหากินเก่งหาเงินเก่งค่ะ แล้วก็เป็นพวกที่เล่นไสยศาสตร์ด้วย แต่มันทำไมมีไพ่ตำรวจไพ่คดีความขึ้น อันนี้เอ๋ยังไม่แน่ใจนะ แต่เอ๋คิดว่าคนคนนี้เขาชอบคุณนะ ชอบจากในสิ่งที่คุณน่ะเป็นคนฉลาด แล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัว คุณเหมือนเป็นนางฟ้า แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนสันโดษ เป็นคนที่อ่อนโยนจิตใจดี แต่ไพ่ใบนี้คือเหมือนเขามีแผนการร้ายเกี่ยวกับพวกทางไสยศาสตร์ เอาเป็นว่า คนที่คิดร้ายคุณในตอนนี้มันเป็นคนรวยอ่ะ คุณก็อย่าไปยุ่งกับพวกคนรวยแล้วกัน เพราะว่าการที่เขารวยก็แสดงว่าเขาฉลาด การที่เขามีเงินเยอะกว่าคุณก็แสดงว่าเขาทำมาหากินเก่ง การที่เขา คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย แสดงว่าเขาอ่ะอาจจะต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ บุคคลผู้นี้อาจจะต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยซวยได้ เราก็มาดูเพิ่มแล้วกัน คือเอ๋ไม่อยากให้คุณไปยุ่งกับคนที่คุณอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ เข้าใจไหม ในเมื่อคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ คุณก็อาจจะเป็นเป็นอันตรายได้ อันตรายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า อ่า เขาจะมาทำอะไรคุณนะ แต่เพียงแค่ว่าการที่คุณน่ะ ไปยุ่งกับคนที่ฉลาดกว่า เมื่อคุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มันสติปัญญาฉลาดกว่าเนี่ย มันก็แปลว่าหนึ่งเขาฉลาดกว่าคุณสองคุณตามเขาไม่ทันสามเนี่ย พวกเนี้ยเชื่อนิ่มๆ เนี่ย The Moon อีกแล้ว ก็จะคือแบบเหมือนมีแผนการร้ายหลอกลวงอะไรแบบเนี้ยไสยศาสตร์มนต์ดำทำเสน่ห์มนต์ดำอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็ เหมือนคุณรู้ทันอ่ะ คุณน่ะรู้ทันไม่ใช่คุณรู้ไม่ทันนะ ก่อนวันเกิดของคุณน่ะ เขาจะติดต่อมา เหมือนจะชวนคุณไปเที่ยวด้วยคนเนี้ย ก่อนวันเกิดของคุณ บุคคลผู้นี้จะติดต่อมาหาคุณก่อนวันเกิดของคุณ เขาจะชวนคุณเนี่ยไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยว ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยปล่อยเขาไป บุคคลผู้นี้ มีความลุ่มหลงในตัวคุณน่ะ เนี่ย ฉลาด เล่ห์เหลี่ยม ความปรารถนา ความวิตกกังวล บุคคลผู้นี้ รู้สึกเครียดและกังวล คุณ ตัวคุณเนี่ย ตัวคุณเนี่ยเป็นต้นเหตุให้บุคคลผู้นี้เครียด มีความกังวล เป็นทุกข์ บุคคลผู้นี้มีความปรารถนาในตัวคุณนะ แล้วก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนฉลาด เขาปรารถนาในตัวคุณ คนคนนี้ใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำทำเสน่ห์ด้วย ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ Happy New Year คือแบบ Goodbye to the old Hello to the year ก็คือว่าอดีตที่มันไม่ดี ก็ให้อดีตที่มันไม่ดีให้ให้โยนทิ้งทะเลไป ให้คุณเนี่ยไปช้อปปิ้งดีกว่าเนี่ย พายผีเสื้อไปช้อปปิ้ง พายผีเสื้อ travel เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ค่ะ คุณตามเขาไม่ทันหรอกคนคนนี้ เป็นคนรวยที่มีความลุ่มหลง ปรารถนา อยากจะได้ในตัวคุณ ชอบคุณ รักคุณ ไม่ใช่คนที่คุณควรจะคุยด้วย ทีนี้เรามาดูคนคนนี้กันนะคะ เนี่ย ครูบาอาจารย์ หมอ ทันตแพทย์ เภสัชกร พระสงฆ์ พระ หมอ ทันตแพทย์ เภสัชกร ครูบาอาจารย์ ก็มาดูสรุปไปเลยแล้วกันนะคุณไปทะเลาะกับคนที่ทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์ด้วยหรือ ดูเหมือนเขาจะรักจะชอบคุณนะ แล้วก็ เคย เคย เคยสนิทกันเลิกคบกันไปแล้ว เคยรักเคยชอบกันแต่ว่าเลิกคุยกันไปแล้วอะ คุณก็ แบบ ใจร้ายใจดำอะ คุณมองว่าคนคนนี้เป็นโจรอะ เข้ามาหลอก เหมือนเขาชอบคุณนั่นแหละ แล้วคุณก็ไปหักอกเขาอะเนี่ย เหมือนกัน คนคนนี้ก็กินเหล้าเนี่ย เป็นผู้ชายอ่ะ กำลังถือไอ้เนี่ย กระป๋องค็อกเทลอ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ คนคนนี้เป็นคนชอบเลี้ยงหมา เป็นคนชอบกินเหล้า เขาอยากจะส่ง messenger มาคุยกับคุณ บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เป็นคนทำอาชีพทางด้านพวกไอ้เนี่ย ก็บอกไปแล้วไง เออ น่ะ เป็นพระก็ได้นะ แต่พระเขาจะกินเหล้าเหรอวะ คนคนนี้อาจจะทำอาชีพเป็นแพทย์ เภสัช ทันตแพทย์ นักกายภาพบำบัด เขาอยากจะคุยกับคุณค่ะ คนคนนี้ดื่มเหล้าจัดด้วยนะ คนคนนี้อาจจะทำอาชีพเป็นพวกไอเนี่ยหมอเภสัช คนคนนี้ชอบกินขนม ชอบกินเบียร์ อายุน้อยกว่าคุณ เนี่ย แพทย์เภสัช ได้ ทันตแพทย์ นักกายภาพบำบัด รักคุณชอบคุณ คนคนนี้ก็รักคุณชอบคุณ แต่คุณอะ ทิ้งเขา แล้วคุณก็ถือดาบ เขาเอาอะไรให้กินคุณก็คว่ำแก้วทิ้ง ตอนนี้คุณเครียดเรื่องหาเงินอยู่ คุณมองว่าคนคนนี้ใส่หน้ากาก เนี่ยใส่หน้ากากโจร คนคนนี้ก็หน้าที่การงานดีนะ เป็นระดับครูบาอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักเขียน คนคนนี้ก็อาจจะเป็นอาชีพพวกเนี้ย พวกพระ พวกหมอ อ่า หรืออาจจะเป็นนักบวชต่างศาสนาก็ได้ เป็น เพราะว่า นักบวชต่างศาสนามีเมียได้ไง แล้วก็กินเหล้าด้วย พวกนักบวชต่างศาสนา คือใบนี้อาจจะหมายถึงคนที่เป็นนักบวชต่างศาสนา ที่ว่ากินเหล้ากินเบียร์ได้ มีเมียได้อะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นเรื่องของ ตัณหาราคะ เรามาดูคนสุดท้ายนะคะ ใบเนี้ยอาชีพ หมอดู ร่างทรง หมอผี คนคนนี้เป็นอาชีพทางด้าน หมอดู ร่างทรง หมอผี ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ออราเคิลค่ะ ใบที่หนึ่ง ไม่ต้องดูเพิ่มแล้วเนี่ย อยากรวยทางลัด การแต่งงาน อยากจะบินมาหา บุคคลผู้นี้ไปต่างประเทศบ่อย ตอนนี้ป่วยอยู่สุขภาพไม่ดี คุณไม่ได้ชอบเขาแล้วอ่ะ คนคนนี้ เมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ เคยสนิทกัน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็เหมือนเรือกระดาษ รู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่ตอนวัยรุ่น รู้จักกันตั้งแต่ตอนม.ต้น จนเรียนมหาลัย คนคนนี้อาจจะเป็นหมอดูนะ รู้จักกันตอนม.ต้น จนเรียนจบมหาลัย คนคนนี้น่าจะเป็นหมอดูด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจบไปแล้ว คนคนนี้เขาเป็นคนธรรมะธรรมโมนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ ไม่ใช่คนที่มาทางไสยศาสตร์อ่ะ เป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ เป็นคนนั่งสมาธิ เป็นคนทำบุญ เป็น เป็นคนที่มาทางสายธรรมะ มาทางสายวัด เคยอกหักผิดหวัง เคยเจ็บในหัวใจ คุณกับเขาเลิกคบกันไปแล้ว คุณกับคนคนนี้เลิกคุยกันไปแล้ว คุณกับเขารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยอ่ะ แล้วก็มันผ่านมาเรื่องราวมันผ่านมานานแล้วอ่ะ เหมือนเขาก็รู้อะว่ามันไปต่อกันไม่ได้ เพราะไม่ใช่เนื้อคู่กัน คนคนนี้อาจจะเป็นร่างทรงเป็นหมอดู เขาก็อยากจะขับขับรถมาหาคุณนะ แต่เขารู้คุณกับเขาว่าไม่ใช่เนื้อคู่กัน เขารู้ว่าคุณกับเขาอ่ะไม่ใช่เนื้อคู่กัน เขาก็เลยพยายามทำใจ เนี่ย รู้ว่าไม่ใช่เนื้อคู่กัน ก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่า คนคนนี้เป็นคนที่ชอบทำบุญ แล้วก็ศึกษาทางด้านธรรมะด้วย เป็นคนไหว้พระ เป็นคนทำบุญ เป็นคนที่เอ่อมาทางสายธรรมะ มาทางสายสายวัดสายวา บล็อกเฟซบล็อกไลน์เนี่ยแจกใบแดงก็บล็อกเฟซบล็อกไลน์ คนคนเนี้ย คนคนเนี้ยบล็อกเฟซบล็อกไลน์เขารวยนะเนี่ยมีเงินเป็นล้านเลย เขามองว่าคุณน่ะอยากจะได้เงินเขา เขาก็มองว่าคุณน่ะยังชอบเขาอยู่ เขารู้ว่าคุณน่ะยังชอบเขาอยู่ เขาคิดว่าคุณน่ะจะมาหลอกเงินเขา แล้วเขาไม่ชอบคนที่แบบ เห็นเขาเป็นหุ่นยนต์น่ะ มันเป็นเรื่องในอดีตที่จบไปแล้ว แล้วก็ เขาอาจจะเคยคิดเรื่องการแต่งงานกับคุณนะ คนคนนี้เคยคิดเรื่องการแต่งงานกับคุณ เขาอยากจะรวยทางลัด เขารู้จักกับคุณมาตั้งแต่สมัยเนี่ย เจี๊ยบน้อยหน่าเนี่ย เขารู้จักกับคุณมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น เขาเคยคิดเรื่องอยากจะแต่งงานเนี่ย อยากจะมั่นหมายเนี่ย อยากจะ อยากจะมั่นหมาย แต่ในเมื่อมัน มัน มันเป็นอารมณ์แบบของคนที่ว่าเขารู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่กัน เขาเลยเข้าทางธรรมอะ เหมือนเขาอะเข้าทางศาสนา เขารู้ว่าคุณกับเขาอะไม่ใช่เนื้อคู่กันนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ เขารู้ว่าคุณกับเขาเนี่ย ดวงไม่สมพงษ์กัน ไม่ใช่เนื้อคู่กัน พอเขารู้ว่าคุณอะไม่ใช่เนื้อคู่อะ เขาก็เลยนี่ไง ให้ใบแดง บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ เลิกคุยกันไปให้มันจบจบไป อดีตมันไม่สวยงามก็ช่างมัน คนคนนี้นับถือทางด้านพญานาคนะ เนี่ย นับถือทางด้านพญานาค เนี่ยมีพญานาคด้วย พญานาค คนคนนี้มีพญานาค คอยให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตา อ่า ดวงชะตามีพญานาคคุ้มครอง คนคนนี้เคยทะเลาะกับคุณนะ เนี่ยเคยทะเลาะกันหนักด้วย มาดูสรุปนะคะ ทุกวันนี้เขาก็ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก loneliness โดดเดี่ยวอ้างว้างเอกา overload ทำงานหนัก เหงา โดดเดี่ยว เหมือนมีคนน่ะชอบบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ เป็นคนทำงานหนักและโดนบังคับให้ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ เขาอยากจะขอโทษคุณนะ apology เขาอยากจะขอโทษคุณนะที่ในอดีต เขาเคยทำให้คุณเดือดร้อน เขาอยากจะขอโทษคุณนะว่าเรื่องที่มันจบไปแล้วอ่ะ ก็ให้มันจบไป มันก็เหมือนหนังเรื่องแฟนฉันน่ะ จะให้เจี๊ยบกับน้อยหน่ามีแฟนคนเดียวไปตลอดชีวิตเหรอ แฟนฉันก็คือแฟนตอนเด็กอ่ะ จะให้เจี๊ยบแต่งงานกับน้อยหน่าเหรอ มันก็เป็นไปไม่ได้อ่ะ คนเรามันก็ต้องเจอคนอีกเยอะแยะ คนคนนี้เป็นคนชอบดูไพ่ค่ะ เขาอาจจะเป็นหมอดู เป็นคนชอบดูดวง คนคนนี้เป็นคนที่ชอบดูไพ่มาก มากๆ ทุกวันนี้เขาก็ใส่หน้ากากเก่งนะ คนไหนที่เขาไม่ชอบเนี่ย เขาก็แสดงสีหน้าเฉยๆ เป็นคนใส่หน้ากากเก่ง เป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนไม่ค่อยจริงใจกับใครเท่าไหร่อ่ะ แต่รวยเก็บเงินเก่งทำงานเก่งเก็บเงินเก่งเนี่ยเป็นคนประหยัดใช้เงินใช้เงินประหยัดก็เลยมีเงินเก็บ เป็นคนรักสวยรักงามเป็นคนประหยัด แล้วก็เป็นคนที่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นั่งสมาธิแผ่เมตตา เป็นคนเข้าทางธรรมอ่ะเป็นคนที่แบบมาทางสายปฏิบัติธรรมอ่ะมาทางสายแบบ เอ่อถือศีลห้าครบอ่ะ เป็นคนทำงานเก่งด้วย คนคนนี้เป็นคนที่มีความ เอ่อธรรมะธรรมโมในตัวเยอะนะ เป็นคนทำงานเก่ง เนี่ยเป็นคนทำงานเก่ง มีชื่อเสียงในสายงานเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานมากอ่ะ เหมือนเขามีคนที่เขารักอยู่แล้วนะ มีใครบางคนที่เขาอ่ะได้ให้คำสัญญาเอาไว้ ว่าจะจดทะเบียนสมรสแต่งงานกัน เขาได้ให้คำสัญญากับใครบางคนเอาไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณหยุดซะ stop เพราะว่า คนคนนี้ เขาเคยเอาดวงของคุณ ไปให้หมอดูทำนาย แล้วเขาก็รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ย ดวงไม่สมพงกัน ดวงไม่ใช่เนื้อคู่กันถ้าอยู่ด้วยกันก็ไม่รวยถ้าอยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุขถ้าอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกัน เขาเป็นคนนั่งสมาธิอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณอ่ะชอบแบบเจ้ากี้เจ้าการทำตัวเป็นจอมบงการมายุ่งวุ่นวายในชีวิตคนอื่น มากจนเกินไปมากจนน่ารำคาญ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรจะมาอะไรวุ่นวายกับเขานักหนา เขาไม่ชอบที่คุณน่ะชอบมายุ่งวุ่นวาย ในเมื่อคุณไม่ชอบในสิ่งที่เขาเป็นก็ไสหัวไปเลยเพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะ ถ้าเขาจะร้ายเนี่ย ก็เพราะว่ามีคนไปร้ายกับเขาก่อน ถ้าเขาจะทำร้ายคุณก็เพราะคุณอ่ะไปทำร้ายเขาก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ